สวัสดีครับผมครูไก่นะครับ สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นปีพอดีเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมากระโดดเชือกทั้งหมด สิบ ท่านะครับ โดยท่าที่จะกระโดดให้ดูเนี่ยเป็นท่าที่ผมเคยสอนไว้แล้วนะครับ แต่ว่าผมคัดมาแค่ สิบ ท่าเท่านั้น เพราะว่าเป็นท่าที่ค่อนข้าง ยากกว่าท่าอื่นๆที่ผมไม่ได้เอามานะครับผม ดังนั้นมีท่าอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ท่าที่หนึ่งนะครับก็คือท่า ScissorStep ครับ ท่าที่สองก็คือท่า JumpJack นะครับ ท่าที่สามนะครับก็คือท่า Cross Step นะครับหรือท่า X Motion นะครับก็คือการไขว้ขานะครับแบบนี้ ท่าที่สี่นะครับก็คือท่า Playground Hop นะครับหรือท่า Swing Kick นะครับ ท่าที่ห้าคือท่า Footwork Step นะครับ ท่าที่หกเป็นท่า Side Swipe Jump นะครับ ท่าที่เจ็ดนะครับก็คือท่า Side Swipe Cross ครับ ท่าที่แปดนะครับก็คือท่า CrossOver ท่าที่เก้านะครับก็คือท่า Squat Jump นะครับผม ท่าที่สิบหรือท่าสุดท้ายนะครับก็คือท่า DoubleUnder ครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ ท่ากระโดดเชือกที่ผมเพิ่งกระโดดจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งเป็นแค่ สิบ ท่าที่ผมได้เคยทำคลิปไว้นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็มีอีกหลายคลิปนะครับที่ผมได้ทำไว้ เพียงแต่ว่า สิบ ท่าที่ผมได้คัดมาแล้วก็มากระโดดให้ดูเมื่อสักครู่นี้ เป็นท่าที่ผมรู้สึกว่าใช้เวลาฝึกเนี่ยค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็เป็นการจับจังหวะเนี่ยค่อนข้างยาก ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่กระโดดได้ถึงท่าไหนแล้ว หรือกระโดดจนครบ สิบ ท่าที่ผมเพิ่งกระโดดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้กระโดดได้แล้วยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย